วันนี้จะมารีวิวการถอนเงินจาก Google Leap นะคะ วันนี้ทำงานเสร็จแล้วได้ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดแปด นะคะ ลงทุนเยอะได้เยอะ ลงทุนน้อยก็ได้น้อยนะคะ ก็แน่นอนที่ ยี่สิบถึงหกสิบ บาท แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเว็บไซต์ ห้าพัน ก็จะอยู่ประมาณเยอะกว่านี้นะคะ ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ขึ้นไปถึงร้อย ถอนนะ เดี๋ยวจะถอนให้ดู โอเค เข้าไปที่สามขีด เข้าไปที่เบิกเงิน ถอนค่ะ ถอน วันนี้สอง สองร้อยสิบ ถอน อ๋อ ถ้าเกิดว่าคุณเชิญคนนะคะ ชวนเพื่อนทำเว็บไซต์โบนัส สามร้อย บาทต่อคนนะคะ การถอนจะเสร็จภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็ประมาณช่วงบ่ายค่ะ ถอนได้ ก็จะแล้วเสร็จประมาณช่วงบ่าย นี่ยัง ยังไม่เข้านะคะ เนี่ย ดูตรงไหนเอ่ย ที่บันทึกเอาไว้ นี่ค่ะ รอดำเนินการอยู่นะคะ เห็นไหม เมื่อกี้ สองร้อยสิบ กี่ กี่รอบแล้วเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก รอบที่เจ็ดแล้วนะคะ ถอนได้จริงนะ โอเค เดี๋ยวเรามา เอ่อ วันนี้ก็ได้มาละ สองร้อยสิบ บาทนะคะ โชคดีทุกคนนะคะ มีอะไรก็สอบถามได้ค่ะ